ในส่วนสุดท้ายนะครับจะเป็นการแนะนำการเข้าสู่การวิเคราะห์รายงานผลการประเมินตนเองของสถานศึกษา ในส่วนของผู้ดูแลศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีวศึกษาภาคนะครับ โดยหลักๆแล้วนะครับก็จะมีหน้าที่ในการประสานกรรมการกลั่นกรองผลวิเคราะห์ เอส เอ อาร์ นะครับและติดตามผลการวิเคราะห์แจ้งผลการวิเคราะห์ เอส เอ อาร์ แก่สถานศึกษา ในขั้นตอนแรกนะครับให้เข้าโปรแกรม Google Chrome ครับ พิมพ์ ดับเบิลยู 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 ดอท วี อี เอส เอ อาร์ ดอท โอ อาร์ จี นะครับและกด Enter ครับ จะเข้าสู่หน้าลงชื่อเข้าใช้ระบบนะครับให้กรอกชื่อผู้ใช้นะครับและรหัสผ่าน ซึ่งชื่อผู้ใช้งานและรหัสผ่านเนี่ยจะได้รับจากการประชุมในส่วนกลางนะครับ และกดเข้าสู่ระบบ ก็จะเข้าสู่ข้อมูลผู้ใช้นะครับให้ตรวจเช็คดูข้อมูลผู้ใช้ว่าถูกต้องหรือไม่นะครับ และมาดูที่เมนูทางด้านซ้ายมือครับ เมนูแรกครับสถานศึกษา ให้เลือกปีการศึกษาที่จะทำการเรียกดูข้อมูลรายงานของสถานศึกษานะครับ อย่างตรงนี้ผมจะเลือกปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ และรอสักครู่ครับด้านซ้ายนะครับจะเป็นรายชื่อของสถานศึกษาและด้านขวาจะเป็นสถานะในการดำเนินการนะครับ ว่าในแต่ละสถานศึกษาได้มีการดำเนินการในส่วนไหนไปบ้างแล้วอย่างผมยกตัวอย่างนะครับมีการกำหนดมาตรฐานแล้วมีการจัดทำแผนพัฒนาแล้ว มีการประเมินตนเองแล้ว และมีการตรวจวิเคราะห์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับจะต้องมีเครื่องหมายถูกทั้งสี่อันนะครับถึงจะถือว่าเสร็จสิ้น หากว่ายังมีเครื่องหมายรูปนาฬิกาอยู่คืออยู่ในระหว่างดำเนินการนะครับในส่วนนั้นๆและเครื่องหมายขีดสีแดงคือยังไม่ได้ดำเนินการ ในส่วนของภาคนะครับสามารถเข้ามาตรวจสอบได้ว่าได้มีกระบวนการในการจัดทำไปถึงขั้นตอนไหนแล้วนะครับ สามารถตรวจสอบข้อมูลรายงานของสถานศึกษาได้โดยการคลิกที่รายชื่อของสถานศึกษาครับ เมื่อเราคลิกเข้ามาแล้วนะครับเราจะเจอกับหน้าของรายงานการประเมินตนเอง โดยจะมีคะแนนรวมอยู่นะครับในส่วนนี้ และมีสถานะการบันทึกข้อมูลมาตรฐานการศึกษา ในส่วนของภาคสามารถเข้ามาตรวจสอบข้อมูลได้ครับ ในเมนูถัดไปนะครับเป็นเมนูผลการประเมินตนเอง เมื่อเราคลิกเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะเจอกับหน้าของข้อมูลผลการประเมินตนเองของสถานศึกษา ในด้านซ้ายนะครับ จะเป็นรายชื่อของสถานศึกษา จังหวัดที่อยู่นะครับ คะแนนในมาตรฐานที่หนึ่ง มาตรฐานที่สอง และมาตรฐานที่สาม และคะแนนรวมครับ ให้ในส่วนของภาคนะครับ คลิกเข้าไปที่รายชื่อ ก็จะสามารถดูคะแนนได้เช่นเดียวกันนะครับ และในเมนูส่วนที่สามนะครับ ผลการวิเคราะห์ เอส เอ อาร์ เมื่อเราคลิกเข้ามาแล้วเราก็จะเจอหน้าข้อมูลผลการวิเคราะห์รายงาน เอส เอ อาร์ ของสถานศึกษา จะมีรายชื่อของสถานศึกษานะครับ แล้วก็มีผลการตรวจวิเคราะห์อยู่ ยกตัวอย่างนะครับ หนึ่งที่ ในหมายเลขที่หนึ่งนะครับ สถานะการตรวจวิเคราะห์เรียบร้อยแล้วนะครับ พบหลักฐาน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่พบหลักฐาน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ การกลั่นกรองเรียบร้อยแล้วนะครับ ภาคจะต้องอนุมัติผลการกลั่นกรองนะครับ โดยเข้ามาที่ไอคอนตัวนี้นะครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเจอรายชื่อสถานศึกษานะครับ และสถานะการกลั่นกรอง ถ้าหากว่าสถานศึกษาผ่านการกลั่นกรองนะครับ ให้เลือกผ่านการกลั่นกรอง และถ้าหากไม่ผ่านการกลั่นกรองนะครับ ให้เลือกไม่ผ่านการกลั่นกรอง เมื่อเลือกเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้กดบันทึก และสถานะก็จะผ่านการกลั่นกรองนะครับ ขั้นตอนในส่วนนี้จะสิ้นสุดเมื่อคณะกรรมการระดับภาคบันทึกผลการกลั่นกรองเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ